โอ้ยแต่ไปเลี้ยงกล้วยเลี้ยงงัวกันยังห่อไปนั่งจะติใจบ่ใจ
ก็นั่นบ่ ตะกี้น่ะ
จุ่มหนึ่ง เอาเลยอันเดียว
ตายไงคนเฮาหันใจอยู่ นอกจากผู้ใดเศร้าหันใจแล้วยังสิตาย
สวัสดีครับ บรรยากาศเศร้าๆครับ
โอ้ยขอบคุณหลายๆ
มื้อนี้มาพ้อบ่าวหลุยครับมื้อนี้
เบาอีกแล้ว
ถอดหมวกให้นะครับบ่าวหลุย
นี่เพิ่นเฮ็ดลวก
เออ
คนลูกรอไปใส่กับรอคือเราเด้อ
แล้วเขาว่าว่าอย่างนั้นน่ะ อ้วนนี่เอ้า โลกหนารู้ว่าเลย
ตามภาษาพื้นบ้านพี่น้องอาหารการกินก็คือกันมีการลมหัวลมกล้วยเกิดขึ้นกับมีการ ซอยเสียห้องไห้มีใส่ ต้มแหน่
ใส่ละพออยู่ใส่
หาใส่สุดก็บ่มี เอาไปใส่
อันนี้เป็นหยังครับ ปั้นพูดที่จังไดครับนี่บุญหยังน้อครับ
อันนี้บนไอ้ของท่านกำนันกำนันเขตกลางคนนี้ครับเป็นกำนันที่เรียนแล้วก็ไอ้เป็นกำนันเนี่ยก็ทำ มื้อนั้นกำนันมือนี้ก็บรรดาผู้ช่วยแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านมาร่วมแรงร่วมใจกัน
ข้าว
การในการทำงานฟักกินฟักซอย ความหอดเวลาครับพี่น้องเดี๋ยวย่ำเว้นก็สิมีการ อ่าลอกเพลงมีบักฮอดเฮียดมาพี่น้องน้ำมวลคืนกันไหม
เทพพรมาบ่ครับมื้อนี้
เทพพรก็มามีไอ้มนต์แค้นมี ครบทุกคนนะครับนักร้องมานี่มาในเงาหูซื้อเด้ตัวจริงมันบ่ได้มาเอาเป็นเงาเสียงของเพิ่น พี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้ๆกับ มาร่วมงานนำกันเด้อล่ะพี่น้องขอให้ติดตามช่องบ่าวแนว YouTube พี่น้องก็จะได้เบิ่งเลยครับมื้อนี้ว่างานของเฮานี่ ที่ เป็นเงาเสียงที่ใส่ได้บ่สิผ่านบ่ มามามาเช้านี้มาซอยกันเด้อครับพี่น้อง
เถียงได้เด้อเถียงได้เด้อบอกความได้ไหมเหรอ
ใช้แก้วไหม มันต้องยินเป็นแก้วดิ
บ่ได้ออกกันบ้า
มีแต่ว่า มีแต่ว่าซอยเสียว่าติ เสียในงัวครับตัวนี้
นักกินก็คือหูจัก
มันบ่ถือย่างดีวะเนี่ย
พี่พี่หลุยเดี๋ยวมันก็เห็นมันเสีย
มาทางไอ้ทิศจังหน่อยกันนะแต่งตัวรอป่อมาแต่เช้าเลยครับนี่
อาหารสิงโตสิ
เป็นยังเขาจะเสียห้องให้ยังบ่
บอบอครับ
ฮะ
บอบอบอจัก อธิบายฟังเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนเขาพวกแกนะ
มันแซ่บ แซ่บแล้ววันนี้ บ่พูดน้ำก้นบ่ได้กิน ก็เลยว่าไปใส่เสียแล้ว เลยให้เลยดีกว่า บ่ได้กิน
เออ
บ่ถือบ่ถือเอาไหมไหม
เลยว่าเสียห้องให้
เอาไหมเอาไหม
ที่ไปที่มา
เอาไหม
อันนึงว่าเสียมันยำบ่ได้มันหยาบเสียก็เลยให้ อันนี้เลยนี่
อ๋อบ่แม่น
สองอย่าง
กินก่อนกินก่อนได้สิบ่ได้
ไม่ใช่
อันนี้จะบวกกันนะ เราบ่ของ
โอ้ยว่าที่ไหนสร้างภาพมานี่สร้างภาพ
ครับ
จะพ่อไปไทยจะพ่อยี่หลุยไหนมาพี่
เพิ่นอยากให้ไปไทยเพิ่นไทยเพิ่นเนี่ย
อัน อันนี้พระ พระเอกผมเด้เนี่ย พระเอกผมนี่บ่าวหลุย
เออ
กล้องเขาใหญ่เนี่ย
ไทยเพิ่นเนี่ย
นักภาคนี่น่ะ
เฮ้ยว่าคือป่าคนใจน้องๆว่าไง
ไปไหนครับ
น่ะว่าไปว่าเออไม่คนใจน้อง
เอาเส้น
น้องๆนี่กันไปเอาสมอมากัน
ไปเอาหยังไปเอาหยัง
ใส่กะละมัง
เออจมตัวไปหันยังไปกันชุด
หน่อยบ่
กันเดียว
ของเฮาอะหลังเวที
ที่ไปใส่หันอยู่ทางหลังเฮาเว้ย
ใส่เล็กน้อยคนคนคน
วิววิวนี่
เพื่อนน่ะ
ต่าง
เดี๋ยวอีกหน่อยนึงครับ
ก็อย่างนี้ไปใส่สันนี่
เดี๋ยวผมพาไป
เอาลูกพี่ลูกพี่
เดี๋ยวผมตามไปโต๊ะใส่
ตั้งโต๊ะนั่นเฮาไปตั้งข้างหลังที่ว่างอาหารอิหยัง
อ๋อครับครับ
นี่แนวสารวัตรเห็นเขาไม่ที่ไปจกเขาเขาถีบ
เออน่ะเนี่ยตัน
จังได๋กนจะนาดแล้ว
อืมอืม มันไปไกล
เป็นไก่กนจะนาด
จกจกเจ๊กเจ๊กอีหยังกันนี่
จกประเดี๋ยว
<laughs> ดี
ไอ้เนี่ยเลยไม่ใช่กันอยู่นี่โอ้ย ไอ้เงาหลายเขาบ่อยากเบิ่งแน่นอน เอาสั่นๆเขาได้ใจคว่ำเขาละ
บรรยากาศบ้านเฮาก็คือกันกับทางฝั่งซ้ายครับทางสปปสปปก็แบบเดียวกัน ก็มีบุญมีงานก็มีการล่ม ฝากพี่น้องทางสปปลาวด้วยครับเด้อติดตามบ่าวแนว cmc นะครับ
เพราะว่ากว่าคือหยังสูไปไปซั่นบ่ สูไปไปว่าติ
พี่น้องพี่น้องทางฝั่งซ้ายก็หลายกันครับเป็น แฟนคลับของ บ่าวแนวนะครับ ฝากพี่น้องซอยติดตามซอยให้กำลังใจนะครับ ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับขอไปทำงานต่อก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไปฝากกัน